น้ำไหลซึมออกจากชักโครกตลอดเวลา ให้ทำการปิดวาล์วน้ำ กดชักโครก เปิดฝาถังพักน้ำชักโครกออก แล้วเอาฝาเปิดปิดน้ำ หรือชุดลูกกบออกจากแกนน้ำออกชักโครก จากนั้นหมุนฝาปิดยึดประเก็นยางลูกกบออก แล้วเอาประเก็นยางลูกกบออกนำฝาปิดและประเก็นยางลูกกบไปล้างทำความสะอาด โดยใช้แปรงจุ่มลงในน้ำสบู่ทำการขัดเอาคราบตะกันออกให้หมด แล้วล้างให้สะอาด ใช้แปรงขัดเอาคราบตะกันที่อยู่บริเวณฐานแกนน้ำออกชักโครกออกให้หมด เมื่อทำความสะอาดเสร็จแล้วทำการประกอบชุดลูกกบ โดยที่ประเก็นยางลูกกบจะมีบ่าอยู่ นำด้านที่มีบ่าลงด้านล่าง แล้วใส่เข้ากับชุดฝาเปิดปิด จากนั้นกดลงให้แนบสนิท ใส่ฝายึดประเก็นเข้ากับฝาเปิดปิด แล้วหมุนให้ลงล็อก จากนั้นนำชุดลูกกบ หรือฝาเปิดปิดทางน้ำออก ใส่เข้ากับแกนน้ำออกชักโครก เสร็จแล้วเปิดวาล์วน้ำ ปิดฝาถังพักน้ำชักโครก แล้วก็สามารถกดชักโครกใช้งานได้เลย ง่ายๆครับสำหรับวิธีแก้ปัญหา ชักโครกน้ำไหลไม่หยุด แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ผม ชวนากร สวัสดีครับ